รู้หรือไม่ว่าทุกนาทีสมองของลูกน้อยจะสร้างการเชื่อมต่อเฉลี่ย หนึ่ง ล้านจุด สมองมีเซลล์ประสาทนับพันล้าน ซึ่งการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์เหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง สาม ปีแรกของชีวิต ผ่านประสบการณ์ที่ได้รับซ้ำๆ นักวิจัยพบว่าช่วง ศูนย์ถึงสาม ขวบเป็นระยะไวต่อการเรียนรู้หรือ sensitive period ของสมองโดยเฉพาะ การรับรู้เสียง การพัฒนาภาษา การคิดขั้นสูง การเชื่อมต่อที่เกิดขึ้น จะกลายเป็นรากฐานสำหรับการเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ซึ่งกุญแจที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ ผลการศึกษาทางคลินิกยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้เลี้ยงดูในช่วง สาม ปีแรก ส่งผลโดยตรงต่อพัฒนาการทางสมอง ทักษะทางอารมณ์และสังคม ความสามารถในการคิด สุขภาพและความสำเร็จในอนาคต สิ่งที่เด็กประสบในวัยนี้จะฝังลึกและส่งผลระยะยาวต่อพัฒนาการสุขภาพกายและสุขภาพจิต ดังนั้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเด็กในช่วงวัยนี้นั่นเอง
Small and Mighty ความน่ารักที่โลกต้องการ